สวัสดีครับพบกับช่องเหลี่ยมพอตัว ดูนี้เราก็จะมากลับมากันอีกครั้งนะผมกับการเล่นฟีฟายแบบกากๆนะครับ อ่า ผมเล่นคนเดียวก่อนนะครับผมเพราะว่าผมยังไม่มีสมาชิกเพื่อนๆนะครับ ก็เล่นเดี่ยวๆไปนะครับ
If they think I'm a monster,
รอบหน้าอาจจะมีเพื่อนมาเล่นด้วยนะ ครับ
I'll give them a monster.
นะครับรอบหน้าไม่ก็ วันนู้นวันหน้านะครับโอเคครับผมไปชมกันเลยนะครับเอาละครับมาแล้วนะครับผม ผมก็ลงลงที่ลงนะครับ ก็มีคนว่า ไม่มีนะครับเอ้ยมีคนหนึ่งนะ มีคนหนึ่งนะครับ ผมสุ่มทีมแล้วก็มาลงก็ได้นะครับ เพราะผมต้องเล่นกับเพื่อนอย่างเดียวนะครับ อ่า เดี๋ยวคนชักปืนมาทุกคน เฮ้ยอยู่ไหนวะ แตกหนึ่งครับผม บอกไปยาก่อน ปืนนี้มันแรงดีว่ะแต่ว่ายิงช้าไปหน่อยนะครับ ต้องหาปืนที่แบบมันรัวๆนี้ เราจะได้ยิงศัตรูง่ายๆ โอ้โห ไม่ได้เลยนี้ ผมต้องไปเก็บเห็ดนะครับผม เก็บเห็ด เพื่อที่จะอ่าเอา skill นี้ครับ ชื่อว่าอะไรนะผมลืมละ เอาของฟรีก่อนนะครับ ไปเลยยาฮู อู้ ยาฮูปึ๊บ เอ้ยอะไรนะอะไร อ๋ออันนี้นะครับอะไรไม่รู้นะ ไอวอ ไอวอนะครับไอวอ ปึ๊บ อุ้ย ตัวนี้นี่หว่านี่ ของของแท้เลยนะปืนนี้นะครับ เดี๋ยวฟาร์มของเรื่อยๆก่อน ระหว่างนั้นก็เก็บเห็ดไปด้วย เก็บเหรียญ เดี๋ยวผมหาเห็ดก่อน เมื่อเจอละ ไม่โอ้ผมผมนึกว่าเห็ดใหญ่ครับ ไม่ใช่เห็ดใหญ่เห็ดเล็กๆนะครับ เห็ดเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะครับ ตอนนี้ skill ยังไม่ปลุกนะครับ ต้องสามร้อย skill ก่อนนะครับถึงจะปลุกไปสามร้อย เอช พี ถึงจะปลุก skill ได้ โอเคครับผมได้ได้ได้เวลาล่าคนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมหาคนในระยะไกลนี่ก่อน โอ้โหตรงนี้สวยดีว่ะ ปึ๊บ ไม่เจอ คนมันไม่ได้อยู่แถวนี้ครับ ผมอยู่แถวโรงสีนะครับ ผมไม่โหนสลิงนะครับ เดี๋ยวมีตัวยิงผม เพราะว่ามันอาจจะเสี่ยงนะครับ มันอาจจะเสี่ยงมาล้าน เออ คนละเสียงครับ คนละเสียง ก็ยังไม่มีคนนะครับ เสี่ยงมาล้าจะปากชีวิตนะครับ ปึ๊บ อุ้ย อุ้ย ไม่ตายเหรอ แอะอือนั่นนะตายแล้ว มันยากัน แม่งลงเล่นนะครับ แม่งเสียไปหนึ่งกล่องเลยนะครับ ปุ๊บ ไม่ตาย ปุ๊บ ไม่ตาย เพื่อ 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 โอ้โห ลงเนินมาไม่ตายเลย เลือดไม่ลดนะครับ ถ้ามีคนยิงผมกลางแจ้งนี่ผมเออ ตรงบ้านป่านั้นมีคนเปล่าวะ เหมือนจะเห็นไว้แล้วนะครับ เฮ้ย เจอเห็นละ โอเคเจอพลังแล้ว เฮ้ย ตรงนี้มีศพ เดี๋ยวขึ้นเนินกัน มาแล้วนี่มาแล้ว ผมขึ้นเนินมาเสร็จแล้วนะครับ ไปกันต่อเลย แล้วผมตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาที่พีคนะครับ แต่ผมไม่มีดาบอะไรเลยวะเดี๋ยวผมหาก่อนนะ ว้าว ตรงนี้มันช่างสวยเหลือเกิน ยาดู ยา ไม่เอาดีกว่า เก็บตัวนี้ โอ้โห มีแต่ปืนนั่นเลยผมไปเล่นคู่เลยไม่ได้นะ เฮ้ย โอ้โหเลือดเต็มเต็มเต็มเลย ไปเอาแชมป์สุดเลยครับผมทุกคน จึ๊บโอ้โห เจอละเจอละ บุ้ง ไอ้มีดาบแล้ว แบบนี้ มีดาบครับ เย็ดเคมีดาบด้วยว่ะ แถวนี้มีคนนะครับผม บอลมันสองแล้วนะครับ นี่ครับผมว่าหาจะหาดาบอยู่เจอเลยเลย เฮ้ยมีคนอยู่ใกล้ผมนั่นไงครับ กำลังบวกกันด้วย จะเข้าไปแจมหน่อยนะครับ นั่นไง เจอละ บุ้มบุ้มบุ้มมันกำลังเล็งอยู่มันกำลังเล็งอยู่ เอาตายอีกแล้วนะครับตายแล้วบุ้มตาย โอ้ ไม่กำลังบวกกันอยู่นะครับ ผมไม่ทันใช้ skill ไม่ทัน โทษเลยโทษทีที่ผมเล่นกาก แรงยังไม่ขึ้น อ่าแล้วก็ไปรับไปรับชมเกมที่สองกันเลยนะครับ ครับแล้วตอนนี้เราได้มาลงที่หอนาฬิกานะครับ หอนาฬิกาน่าจะคนเยอะนะครับ เยอะไหมมาดูกัน โหไม่มีแล้วคนไม่แทบโอ้โหไม่มีอย่างนี้ก็เสร็จโจรนะครับ เหลี่ยมพอตัวก็เสร็จเสร็จโจรเลยนะครับ เสร็จโจรนะครับ เสร็จโจรเลย เอ้ย เอ้ยอะไรอะไรอะไร แม่งปืนลั่นนะครับ แล้วคือประเด็นหอนาฬิกาอยู่ใกล้โรงงานนะครับ เออ ไม่ใช่มาใกล้เลยนะครับ ตอนนี้เราได้ปืนมาสองกระบอกนะครับปืนคู่เลยนะครับ ชื่อว่าปืนอะไรวะ เดี๋ยวผมขออ่านภาษาอังกฤษก่อนนะครับ เอาไม่มีอีก ไอ้หน้าเป็ดเอ้ยไม่มีอีก ปุ๊บเอ้ยเอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วลั่นอีกแล้วครับ ปืนลั่นอีกแล้วนะ ลั่นอีกแล้ว ปืนลั่นบ่อยนะครับ เอาแล้วลั่นอีกแล้วไม่ได้ลั่น ไอ้ยังไม่ได้ลั่นนะ ตาย อุ้ย ผมชอบปืนรัวๆนะครับเอาปืนไปรัวๆแล้วกัน อ๋อครับก็ได้เสาสามแล้วนะครับ ได้เสาสามแล้วนะครับ เดี๋ยวที่นี่ผมจะลง Free Fire ทั้งหมดทั้งหมดเลยนะครับ เราจะมุ่งหน้าไปโรงงานนะครับ เราพร้อม เอ่อ เราพร้อมรบนะครับ เดี๋ยวเราเก็บเห็ดนี่ก่อน เรากดพลังแล้วนะครับครึ่งหนึ่ง แค่ครึ่งเดียวนะ โอ้โห เสียงเครื่องบินดังมากเลยนะครับ แม่งโคตรดังเลยครับ น่าจะไม่มีคนหรอกโรงงาน หรือว่ามี แต่ผมลาดตระเวนเก็บเห็ดดีกว่า skill มันจะได้ครบสามร้อย ไอวอลมีพร้อมนะครับ ใครที่อยากเป็นสมาชิกใหม่หรือว่าอยากเล่นกับผมนะครับผมก็ add ชื่อมาได้เลยนะครับ ชื่อว่าผมชื่อว่าอัฟฟานสุดโหดนะครับ ก็ add มาเลยนะครับ เดี๋ยว ไอ ดี ผมให้ดูตอนท้ายเกมนะครับ เอ้ยท้ายคลิปดิ เจอละ เฮ้ย ตุ่มตุ่มตุ่มกำลังบวกกับโฟนเอ็นเลย ปืนนี้รัวดีด้วยนะครับ โอ้โห ถ้ายิงต่อไปนี่แบบลูกเดี๋ยวลูกกระสุนจะหมดนะครับ ต้องเข้าบวกไปเองนะ ยิงไปนี่ลูกกระสุนจะหมดนะ เออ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  มันกำลังจะมาครับ การเล่น Free Fire แบบกากครั้งนี้นะครับ ไป ลุย ไปไหนแล้วนะเอาไปไหนแล้ว ชักปืน ไปไหนแล้วนี่ ผมว่าน่าจะเข้าโบชินกไปแล้วว่ะ ใช่ไหม ขนาดอยู่นี่ ตายอีกแล้วนะครับ โอ้โห ตายตลอดเลย โอ้ ไม่นะเฮ้ยผมไปหน้าล็อบบี้กันเลย ตายจริงอ่ะ แรงจะขึ้นไหมเนี่ย ไม่ขึ้นนะ โอ้โหสองเกม แม่งไม่ขึ้นเลยนะครับ โอเคครับผม และใครที่สนใจอยากเล่นกับผมนะครับผม ก็ก็ชื่ออาจารย์สุดโหดนะครับ หรือว่าใครอยากจะเป็นสมาชิกใหม่ก็เชิญเลยครับ นี่ครับผม ไอ ดี ก็นี่เลยนะครับ ไอ ดี นะครับคัดลอก ไอ ดี ไปเลยนะ โอเคครับผมก็คลิปนี้นะครับ ขอขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช่องเหลี่ยมพอตัวด้วยนะครับ สวัสดีครับ